พล.ต.อ.วิระชัย ทรงเมตตา รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำกำลังตรวจยึดรถหรูยี่ห้อปอร์เช่ของนายอภิวัฒน์ พงศ์พัฒนนุกูล 1ใน7ผู้ต้องหาคดีเมจิกสกินที่นำมาจอดทิ้งไว้ที่สถานอาบอบนวดเจ้าพระยา3ถนนอรุณอมรินทร์แขวงบางยี่ขันภายในพบสินค้าตัวอย่างเซรั่มและสมุดบัญชีธนาคาร3บัญชี มีเงินหมุนเวียนหลายล้านบาท จากนั้นนำกำลังเข้าตรวจค้นบริษัทฮานิวโคเรียจำกัด เป็นอาคารพาณิชย์ติดกัน2คูหา3ชั้น หลังสืบทราบว่าเป็นโรงงานผลิตสินค้าให้ยี่ห้อตรีชฎาเครือข่ายเมจิกสกินยึดสารตั้งต้นผลิตครีม และเครื่องผลิตครีมขนาดใหญ่ไปตรวจสอบ
สต็อกกลิ่น พวกกลิ่นพวกน้ำหอมอะค่ะ